มีความสุข
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้ญาติทั้งหลาย
ขอให้ญาติทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่เทวดาทั้งหลาย
แก่เทวดาทั้งหลาย
ขอให้เทวดาทั้งหลาย
ขอให้เทวดาทั้งหลาย
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่เพศทั้งหลาย
แก่เปรตทั้งหลาย
ขอให้เพศทั้งหลาย
ขอให้เปรตทั้งหลาย
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่เจ้ากรรมนายเวร
แก่เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่สัตว์ทั้งหลาย
แก่สัตว์ทั้งหลาย
ทั้งปวง
ทั้งปวง
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ทั้งปวง
ทั้งปวง
จงมี
จงมี
ความสุข
ความสุข
ขออนุโมทนา
สาธ
ขอุอนุโมทนา
สาธ
ขออนุโมทนาบุญ
ุ สาธุ
ขอขอบพระคุณ